อลูมิเนียมสี Aztec Grey นะครับ เข้ากับโทนบ้านแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูกัน หน้าต่างบานนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเปิดข้างนะครับ ซึ่งบานมันสูงมากนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้ multi-point lock นะครับ ถ้าเป็นแบบล็อกเดี่ยวธรรมดา มันจะล็อกแค่จุดเดียวเนาะ แล้วก็ด้านบนด้านล่างเวลาโดนงัดมันจะสามารถงัดออกได้ อันนี้ หรือข้างบนหรือข้างล่าง มันก็เห็นไหมกระชากไม่ออกครับ เนี่ยเราเปิดมาปุ๊บแล้วเราใช้มุ้งได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเราจะใช้มุ้งนะครับ เราเปิดกระจกบานเดียวปุ๊บแล้วเราก็ได้รับลมเลยครับ ต่างจากเวลามุ้งอยู่ข้างในครับ เราต้องมาเสียเวลาปิดเปิดปิดมุ้งอีก อันนี้ก็เป็นไอเดียของการทำหน้าต่างห้องครัวนะครับ เพราะว่าปกติเราจะ ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือว่า top ครัวแบบนี้เนาะ หน้าต่างอ่ะมันก็จะต้องเป็นทรงต่ำๆเนาะแล้วก็กว้างๆนะครับ เวลาเราใช้งานก็สามารถรับลมได้ แล้วก็ยังสามารถทำช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ นิยมมากนะครับ การทำหน้าต่างทรงนี้สำหรับตัวครัวนะครับ เป็นมุ้งจีบนะครับ สำหรับงานระแนงก็จะเป็นเหล็ก 6 หุ่นนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็ก2 คูณ 1 นิ้ว เอามาทำเป็นกรอบบานนะครับ สามารถเปิดได้ด้วยครับ มีกรล็อก สีที่พ่นเหล็กก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาแกะการคุมโทนสีของบ้านนะครับ ผมจะใช้เว็บไซต์ Kuler นี่นะครับ โดยเราถ่ายรูปเลยนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปลงไปนะครับ ผมก็จะเลือกสีขาวก่อนเลยนะครับ เอาเป็นสีแรกนะครับ สีที่ 2 จะเป็นน้ำตาลอ่อนหรือสีครีมนะครับ ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ สีที่3นะครับ ก็จะเป็นสีของตัวกรอบอลูมิเนียมนะครับ สี Aztec Grey นั่นเองนะครับ ส่วนสีสุดท้ายนะครับ จะเป็นสีของประตูไม้นะครับ หรือเสาไม้ที่เขาเอามาไว้ตัดกันนะครับ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ เป็น4สีหลักนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ ก็ลองเอาเป็นไอเดียกันนะครับ ในการเลือกสีคุมโทนบ้านกันนะครับ นึกถึงอลูมิเนียมสีพิเศษนะครับ ก็ให้นึกถึง 3D อลูมิเนียมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ